เห็นแนวกิน
ฮายสบายดีป่าลุงพบกับช่องน้องมิตรป่าลุง
สบายดีพี่น้องอ่ะสบายดีพ่อแม่ไหมลูก สบายดีพ่อแม่
สบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อ
โลกสิได้รับข่าวดีอะไรดู
โซกล้องยังนี่โซ ฮะ
น่าน่าจะกล่องยังสิเบิ่นไปใส่เลย
โซเฮ้ย เฮ้ย
น่าน่าน่า
เฮ้ย
จะกล่องยังสิเบิ่นไปใส่เลยนี่นี่นี่
สวัสดีปลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคน
น้องโซ ฮาย
เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย ที่ ฮาน เฮ้ย
อืม
ไอ้โถมึงแน่ปะลุงปลาโอ้
<laughs> โซโซ ฮาน
เขาซื้อมาแต่เมื่อวานเนี่ยเขาว่าสิเปิดเมื่อคืนนี่
ไว้
แม่นเพิ่นน่ะนุโซเพิ่นอยากเปิดปะลุงเพิ่นอยากเปิดแล้วพร้อมเปิดเพิ่นว่า
ไปเรียกกันหัน
ให้เพิ่นเปิดเบิ่งดูฮะให้เพิ่นเปิดเบิ่งดูฮะ
พูดพูดคั่วใส่เลย
กินข้าวบ่อน
นั่น
ว้า
ว้าว
น่ากินเนี่ย
เย้นุโซเปิดเอง
กินเค้กด้วยนั่นหวานใส่
เพิ่นน่ะ
ปลาลุง
ก้อยใหม่ย่างหน่อยให้พ่อได้เห็นหัวเพื่อนพ่อได้พ่อได้บอลไว้รถไทย
อ่ะ จ้า เออเขาว่าสิเปิดแต่เมื่อคืนนี่ปะลุงเอ้ย
บ่ตาไปเวียกมา
ไปเวียกเมื่อคืนนี่
เด็กโพด มาเด็กโพดปะลุง
เดี๋ยวเบิ่งมึง หายได้แม่นไปสั่งได้เมื่อคืนเพิ่นรอถาเป่าเค้ก
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ แม่ด้วย
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ ย
ต้นดี
เห็นแล้วได้ลูกหื
อะไรแต่ไม่
เป่ากลางเว้นไปเลยกลางคืนยากเวียก
ขาวมันอันตรงเหมาะกับตรงมันนี่นะ
จัดไปเลยน้องโซ่
ใช่ลูก
จัดไปเลยโซ่
บ่เป่า
Happy birthday
สบายดีปีใหม่ซื่อ
ยังร้ายต้นใหญ่มันยังร้าย
Happy
สวัสดีปีใหม่สิ
ต้น
birthday
เป่าเป่าโซ่เป่า
ต้นบ่ละ
สบายดีปีใหม่กะขอให้มี
เช้า
สวัสดีป่าลุง
แต่ความสุขกายสบายใจเลยเนาะๆขอให้มีแต่
แม น อย่าให้หลาย
ไป
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะลอย
โอ้ยเดี๋ยวนี้
ขอให้
ขอให้วิทย์
บ่บ่แล้วบ่มีแล้ว
ความเจ็บความเป็นเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว
แมน
จังไหนจังไหนเราเห็ดใบกรรมสิทธิ์ขอบทองแล้ว
ขอให้วิทย์ให้ว่างให้สว่างให้เศร้าเนาะน้องเลย เนี่ย
ยิ้มอีก
ขอให้เลี้ยง
บ่มีผู้นั่นดอกเลย
ใหญ่
บ๊ายบาย
ไวๆเนาะ
เขาก็
อ่า
อย่าดื้อหลาย
เออ
ก็บ่ละนั่นแล้วเพราะว่าเขาก็
แม่น
อย่าดื้อหลายอย่าให้หลาย
อ่า ขอให้เป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่เด
แม้
อ
นโดยค่ะ
อืมอืม เด้อ
โดย
เบิ่งซื้อเค้กดู
เออเขาต้องเอาเล็กเลย
สบายดีปีใหม่
<laughs>
มายุ่งมาตัว
ตัวเอาใหม่ก็ได้อยู่ดอกมา
ได้จะดอกลูกบ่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 
นี่ เค้กน้องเพิ่นปะลุง
ได้
อยากย้วมเลย
คนจัด
แม่ฮักเพิ่นชื่อให้ปะลุง
เค้กกับเสื้อผ้า
น่ะลูกเป่าเป็นเยอะ
ฮ่าตอบเป็นยะโซ
ไหนไหน
มาเฮียมาพอมา
บอก
เด้นี่
โชคน้อยเป่า
ดีใจ
ซื้อสูตรมากก็ใส่สูตรให้เลยเด้นี่สีแดงแดง
เป็นบ่ โชคน้อยเป่า
สีแดงกับสี
อา
เป็นบ่
เหลือง
สีแดงแล้วก็สีเหลืองนั่นอีกเด้
เธอ
จะไปได้ไหมใหญ่
ใส่
โอ้
โอเค
เย้
ใช่
โอ้เอ้ยเอ้ย
ใส่ลูกใส่ล่ะ
ฮ
นี่นี่นี่
อ้าวมันอยากมา
าย เฮ้
กับหมวกใบหนึ่งเด่นหมวก
โอ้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 
ฮ่าน
เด้ในอีแม่
ฮักกะว่าไปเอาไหนในไห้เลย
เบิ้ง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 
มาพี่มาพี่มา
เขายังว่านั่นไม่ไหนเพิ่น
น่ะ
นบเอานบเอานี่นี่ อ่า
อ่
มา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  ว้า
อยากมานะแม่นายเพิ่นดอกโอ้ย
อันนี้เอา
เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าเป่า
เป็นบ่
เป่า
เป่า
ป้าป้าป้า
เป่าเป่านี่นี่นี่
ขอให้เลี้ยงง่ายขอให้เป็นคนหูของพ่อของแม่ได้เลย
ไป
ขอให้โชคหน่อย
ห้องเพลงหน่อยแม่ ห้องเพลง
ขอให้
อยู่ดี
หน่อยแม่
เป็นหูคนหูของ
ไม่แห้งเด้อ
อาของอาวัตถุคนแล้วก็
ขอให้ ขอโศกขอให้โชคหน่อยเศร้าไข่ให้ไข่เด้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่
อบาทเนี่ยอย่า
หายไป
โอ้
ฆ่า
หายไปงานโลก
เฮ้ย
อ่าหายพยานโลกข้า
ค่าได้โชคเอ้ย
บ่เป็นจักเทื่อบาทเนี่ยบ่เป็นจักเทื่อบาทเนี่ย
บุหลาย
โดยค่ะ
ไปหลาย
เข้มแข็งเข้มแข็งบาท
โด ย
เอ่อขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อเนาะ
เป็นเด็กดีเด้ อ
แม่
สำหรับเค้ก
โตน่ะ
เป็นเด็กดีเด้อโชคเด้
ให้หนูน้อยแล้วก็เหลือจากซื้อเค้กเขาก็ซื้อสุด
อ
สุดงามๆสองสุดแล้วก็แพมเพิร์สแพมเพิร์สน้ำหมู่บ้านนี่
สองสูตร
กินผู้เดียวบ่
มันไปซื้อแนวหยอดยาบ่มีซ้ำคุณแม่เอ้ย
ขอบคุณ
เอาบังคับได้ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อ
ขอให้ ขอให้คุณแม่จงสุขภาพแข็งแรง
โอ้ยโซ
น่ะน่ะคุณแม่น่ะอยากอยากบายแล้วนี่
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้ อเนาะปราศจากโรคภัย
นี่นี่นี่เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
ไข้เจ็บ
เป่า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 
เป่าเป่า
ขอให้คุณแม่
เป่า
เป่าเป่าเป่า
เฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อ
เป่าเป่าหู
ก็ได้คุณลุงอยู่ดี
เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่า
แห้งอยู่บ่
เป่าได้ไหมนี่เป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า น่า
เป่าเป่า
เพื่อนอ้า
น่า โอ้
ยุ้มก่อนเลย
ย
เบิ่งเบิ่ง
จับก่อนเลย
ยุ้มก่อนเลย เอาเลย
นี่
ยุ้มก่อนเลย
น่
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งสองสี่หก
อะ
นั่นอ้าปากใส่ไป
นี่
โอ้
เลย
น่านมั่มเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เวลา
ตัดเลย
ให้อยู่ดีไม่แห้งเรามันเรายืน
มีดตัดกันเลย
ไว้อันนั้นมันจะติดคอได้
ธรรมดาเขาจะเอาอันนี้ตัดเลยเนาะ
ติดคอได้
ไม่หรอกอ๋อนี่แล้วมีนี่
เอานี่
นี่ดีกว่า
อืม
ใช้อยู่ เอาให้
กินเป็นด้วย
คือบ่ห้องเพลงล่ะโซ
เออ
โอ้
บ่แม่นวันเกิดเลยเนาะ
ย
บ่แม่นวันเกิดเลยเป็นเค้กปีใหม่
แม่น
เค้กปีใหม่
เค้กปีใหม่ ปีใหม่มานี่ขอให้อยู่ดีมีสุขนะ
อาจารย์มาแม่ให้
อ่ะนี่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  ยังไม่เอาให้
อาจารย์เอาบ่วงมา
ไปเอาจาน
อ่า
หัวควันอีก
ซิมซิม
นี่เอาอัน
เอาบ่วงนั่นน้องกิด
ไปดึงออกมา
กินไปอาจารย์หน่อย จะมีบ่มีจานเนาะ
เอาบ่วงมา
อย่าคิดดื้อได้ได้อบ่เนี่ย
อย่าดื้อแล้วบาดนี้อย่าดื้อแล้วใส่โยใส่โยใส่โย ใส่โยใส่โย
ป้อนมึงดู
ใส่โย
มาได้ลูกเอ้ยชื่อ
ใส่โยใส่โยใส่โยบ่งแม่แกะเอาให้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แต้มนะ
หลายพอ
แต้มแต้ม แต้ม แต้ม แต้ม
เดี๋ยวยังแน่นอน
จะไหน
ว้าย ว้ายไปสิกินแล้วนั่น
แต้ม
ว้าย อ้า
ฮ่าฮ่า
แต้มชนะนี่
ใส่โยใส่โย
นี่ นี่
ใส่โยใส่โยจ้ะ
นี่
เอาออกเลย
นี่ก็นะนี่นี่นี่
ป้า
เขาก็อยู่เขาดอกเขาก็บอก
เก่งเลยสวดออกมา
ว้ายนานลูกข่อยขึ้นงามแท้
เขาโทรมาอันเนี้ยอยู่คุมือ
ไซโยไซโย
อืม
เออ
ออกไปนั่นสิ
อ่า
นี่อันยัง
เออเขาก็เกรงใจโตแล้ว
มาน่ะ
อย่าเขา
มานั่งคิด
เอาป้า
คะแนนเขาอยู่ดีมีแห้งทำคอยจนตัวเขาอยู่ดีมีแห้งก็ยา
น่า ติ๊ดติ๊ ติ๊ดติ๊ดติ๊
ว้าว
เอา
ติ๊ดติ๊ด
บ่วง
ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ดติ๊
ให้เขา
เฮ้ยไว้
ด โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เขาก็หาเงิน
ครั้งแรก
มาลูกละ
แจกลุงเขา
ของโซ
ครั้งแรกเลยนะ
ป้าเท่าโซ
เขาก็บ่มีเขาก็
โชคสิยุ่มบ่นี่นะพ่อใหญ่มันนะแม่
ไอ้เหรอ
ว้าย
เขาก็รับเงินเขาแม่ไปเขาก็ได้
อันนี้แม่ อ่า
อ่า
เฮ้
เขาก็บ่มี ลงทุนจนบ่มีบัตรได้เงินก็ได้
งาบก่อนเล ย
จนน้องในโทษให้ส่งให้บัตรก็ได้
อื ม
เขาจังไป
นี่
อ่า
เขาก็บ่มี
อะไรติดดังเนี่ย
ได้ค่ากำปั้นเขาได้อดเอาหาเอาว่ะ
วาย
แน่
สองไม้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ตี
น่า
อ่า
บ่วงเขาบ่วงนี่
อ่ากินข้าวนี่เลยก็ได้
อะไรติดเนี่ย อะไรติดหน้าเนี่ย
มีบ่
อืม
อื้อหือ
อืมยา
อืมมาแม่ผู้โชคหน่อยนี่ปะลุง
ก็ยาเขา
เมียว
ยาเขา
เมียว จะได้อาบน้ำวันนี้
อาบน้ำใหม่
นั่น
ใส่สุดงามๆเลย
อ่ะอ่ะอ่ะมามา อ
อืมื
ม
กินได้ไหมแม่ตัวนี้ให้ลอย ปลาโต
ยาเขา
อื
เอาเฮิงเฮิงกินทีหนึ่งแซ่บหลายปะลุงเอ้ย
ม
อืม
อืม
ฮะ
ลงไปก่อน
บ่ได้กินแต่หยุม
แน่ โซ โตะจะ อืม
หยุมเต็มลำเอา
ยุ่มเต็มมือเนี่ย โซกบ่ได้กินยุ่มเต็มมือเนี่ย
ข้าแต่ท่าโชคจนเค้กโต๊ะปะลุง
หยุมเต็มมือบ่ลูก
เออ นี่แม่
หน้าลายหน้าลายหน้าลาย
อืม
ไอ้ลูก
คันเห็นแม่ใหญ่มากแล้วพ่อกับแม่น่ะบ่สามารถอุ้มได้เลย
วาย ลงแม่ป้อน อันนี้
อืม
อื
จังไหนแหละ
ไซโย
โควิด
เฮ้
ไซโย ไซโย
โควิดหลายแท้ๆได้มัน
ไซโย
ดีใจบ่ลูก
แอวนวัด
เมื่อคืนเนี่ย
ดีใจดีใจ
นวัดก็
บอ
จ้ะ
มีโควิด
ต้าเอาจีเอามาให้หนูหน่อยเป่านั่นแล้ว หัด ไปอันนั้น ไปเวียกนั่นหนึ่งเมื่อคืนนี่
เอื้อยเขาเด้
จนดึก
มาผมต้องส่งนอน
ยังมานอนเมื่อคืนนี่หาย
ยังบ่
อืม ไม่มากินอิ่มนอน
ไม่เมื่อนอนก่อนปะลุง
อืม
อืม ฮึ ขึ้นมาห้ากัน
ก้อนเท่าได้เค้กฮะ
ก็ร้อยกว่าบาท
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็ซื้อสุดหาย
อื
ซื้อสุดงาม
ม
<laughs> ตะลุยเลยโซ่
โอ้เจ้านี่เนาะโศกเนาะ
บ่สะใจ
ซื้อสุดงามๆให้แล้วก็ซื้อแม่พงแม่เพิร์ดแน่ซื้อ
อืม
บ่
จักซื้อยังอีกเมื่อ
หมด
สะใจบ่ลูกเต็มเบิด
วาน
ยังบ่
แขก
อืม เต็มหมดแข่งเจ้าแล้วนี่
ง่ายเค้กเต็มเลย
ซื้อหมวกให้แน่เบิ้งใส่ตีหน่อยเบิ้ง
เพื่อนไม่ใช่เลย เพื่อน
มันเปื้อนนี่ ว้า
ว้า
ได้ปะลุง
อ่า งามบ่
เยอะ
อ่า
เอออืมอืม
งามบอกอ่า
ไม่พอจะ
งามบอกอ่า ตาตัวหนาลิงหนาลายลูกกู
สุดกับสุดสีแดงบ่ลูก
หน้าเสือ
โต๊ะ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 
หน้าลิงหน้าลาย
โต๊ะนี่นี่นี่
สวยเด้อ
ว้า
เปิด
เขาเรียกได้
เปิด
ตื่นว้าตื่น ว้า
เปิด มา
เอือที่แบบนั้น
แล้วล่ะปลุงเดี๋ยวนึงไปโรงเรียนกับปลุงบัดนี้
อืม บอต้าก็จ้องมากับสิไปเฮือนลุงดอยไปเบิ่ง
ปา ดตัวหนานั่นนะลูก ปาดหนาลูกกู
ยังบ่พอ ยุ้มเอาอีก
ยังบ่พอเลยยังหยุ่มอยู่เลยบ้างแม่
ไปแล้วปะลุงหากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้ป่ะลุง
ต้องแม่ต้าน้ำพี่น้องกินหนาพ่อกันใหม่พี่น้องขอบคุณลองหนาด้วยจ้า
ช่องบอต้าในเด้อปะลุง
ขอบคุณล่วงหน้า
ทุกกำลังใจที่ติดตามและก็รับชมี
สบายด
สวัสดี